ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและกลับมาพบกับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ๆโดยพวกเราทีมงาน MotoRival กันอีกครั้งนะครับในส่วนของวันนี้ครับกระผมแอดมินจอห์น MotoRival ก็จะขอพาเพื่อนๆมาอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ที่ทาง Aprilia เพิ่งมีการเปิดตัวมันออกมานั่นก็คือเจ้า Aprilia RS125 รุ่นปี 2021 ซึ่งถือได้ว่าเป็นโมเดลที่ 3 ของตระกูล RS แล้วนะครับที่ทาง Aprilia ได้มีการปรับโฉมใหม่ของมันออกมาสำหรับการวางจำหน่ายในปีนี้ไม่ว่าจะเป็น Aprilia RS660 ที่ถูกเผยโฉมอย่างเป็นทางการเมื่อปลายปีก่อนซึ่งเพื่อนๆสามารถชมรายละเอียดตัวรถได้โดยการคลิกที่ปุ่มตัว i ด้านขวาบนตรงนี้ส่วนคันที่ 2 ก็คือ Aprilia RSV4 รุ่นปี 2021 ที่ได้รับการปรับโฉมใหม่แบบ All New เช่นกันดังนั้นเมื่อรวมกับ rs125 ที่เพิ่งมีการเปิดตัวเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้จึงเท่ากับว่าทาง Aprilia ได้มีการปรับโฉมรถมอเตอร์ไซค์ในตระกูล RS ครบทุก line-up เลยส่วนจุดเด่นของตัว Aprilia RS125 รุ่นล่าสุดก็แน่นอนครับว่าจะต้องอยู่ที่ในส่วนของชุด fairing แบบใหม่รอบคันที่ถูกอัปเดตให้มีหน้าตาเหมือนกับรุ่นพี่ในตระกูล RS รุ่นปี 2021 เป็นที่เรียบร้อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับชุด fairing หน้าชุด fairing ข้างและลักษณะของกรอบโคมไฟหน้ารวมถึงดวงไฟหรี่ตรงกลางที่เห็นได้ชัดเจนว่าเอาดีไซน์มาจากพี่คนรอง Aprilia RS660 นอกนั้นในส่วนของชุด fairing ข้างถังน้ำมันและชุด fairing ท้ายก็มีหน้าตาที่แทบจะไม่แตกต่างจากพี่ใหญ่ RSV4 รุ่นล่าสุดเช่นกันด้านรายละเอียดที่น่าสนใจของ Aprilia RS125 รุ่นปี 2021 คันนี้ก็จะมีตั้งแต่ตัวเลขความสูงเบาะนั่งที่อยู่ในระดับ 820 มิลลิเมตรถังน้ำมันความจุ 14.5 ลิตรน้ำหนักตัวเมื่อรวมของเหลวเพียงแค่ 144 กิโลกรัมและชุดเฟรมของมันก็ยังเป็นเฟรมอลูมิเนียมแท้ๆไม่ใช่เฟรมแบบเหล็กหล่อหรือเฟรมแบบโครงเหล็กถักแล้วใส่ชุด fairing ครอบทับเหมือนรถมอเตอร์ไซค์จากประเทศจีนชุดโช้คอัพตะเกียบคู่ด้านหน้าก็เป็นแบบหัวกลับที่มีขนาดแกนใหญ่ถึง 41 มิลลิเมตรระบบกันสะเทือนด้านหลังก็เป็นแบบ monoshock ทำงานร่วมกับชุดสวิงอาร์มอลูมิเนียมแขนคู่ชุดล้ออัลลอยขอบ 17 นิ้วที่ให้มาก็จะรัดด้วยยางไซส์ 100/80-17 ทางด้านหน้าและ 140/70-17 ทางด้านหลังระบบเบรกที่ให้มาทางด้านหน้าก็จะเป็นแบบดิสเดี่ยวขนาด 300 มิลลิเมตรทำงานร่วมกับชุดปั๊ม radial mount 4 pot ขณะที่ระบบเบรกทางด้านหลังก็จะเป็นแบบจานเดี่ยวขนาด 218 มิลลิเมตรทำงานร่วมกับชุดปั๊ม floating mount caliper 1 pot และแน่นอนว่าที่ขาดไม่ได้ก็คือในส่วนของระบบ ABS แบบ Dual Channel ซึ่งทาง Aprilia ได้ระบุว่าระบบ ABS ที่พวกเขาติดตั้งมาให้ RS125 รุ่นนี้เป็นระบบ ABS แบบใหม่ล่าสุดจากทาง Bosch ที่ไม่ได้มีดีแค่เพียงความเรียบเนียนและความละเอียดในการทำงานแต่ยังมาพร้อมกับระบบป้องกันล้อหลังลอยตัวตอนเบรกหน้าหนักๆด้วยขณะที่ชุดหน้าจอมาตรวัดก็จะเป็นแบบ full digital แบบใหม่แทนชุดหน้าจอแบบลูกครึ่งกึ่งอนาล็อกกึ่งดิจิตอลที่ดูจะล้าสมัยไปแล้วในตอนนี้ด้านเครื่องยนต์ของมันแม้จะยังคงเป็นเครื่องยนต์บล็อกสูบเดียว Double Overhead Camshaft 4 วาล์วต่อสูบระบายความร้อนด้วยน้ำความจุ 125 cc ลูกเดิม แต่ทาง Aprilia ก็ได้มีการปรับปรุงในส่วนของชุดฝาสูบ เปลี่ยน camshaft เปลี่ยนหัวเทียน เปลี่ยนกรองอากาศใหม่ แล้วยังมีการปรับปรุงท่อทางเดินอากาศขาเข้า และท่อไอเสีย ไม่เพียงเท่านั้นยังเปลี่ยนกล่อง ECU เป็นของ Magneti Marelli รุ่น MIU G4 ที่ช่วยให้อัตราสิ้นเปลืองของเครื่องยนต์ลูกนี้ดีขึ้น โดยที่พละกำลังสูงสุดของมันยังคงเท่าเดิมนั่นก็คืออยู่ที่ 15 แรงม้า ชุดสเตอร์หน้าหลังก็มีการปรับอัตราทดใหม่ให้ต่ำลง เพื่อที่จะได้ลดรอบเครื่องยนต์ในความเร็วเท่าเดิม และยังเสริมความเร็วปลายในช่วงรอบสูงๆได้อีกด้วย ส่วนค่ามาตรฐานมลพิษก็แน่นอนครับว่าตัว RS125 รุ่นนี้เป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่ผ่านมาตรฐานไอเสียระดับ Euro 5 แล้วเรียบร้อย ด้านราคาสำหรับการวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการของ Aprilia RS125 รุ่นปี 2021 ก็จะเริ่มต้นที่ 5,249 ยูโร หรือประมาณ 197,000 บาทในรุ่นเริ่มต้น ซึ่งจะมี 2 เฉดสีให้เลือกด้วยกัน ได้แก่สี Aprilia Black แล้วก็ Synthesi Blue ส่วนตัวรถรุ่น GP Replica ที่จะมาพร้อมกับลวดลายแบบเดียวกับตัวแข่ง MotoGP และได้รับการติดตั้งชุด Quick Shifter รวมถึงมีการแถมชุดครอบเบาะท้ายมาให้ ก็จะสนนราคาอยู่ที่ 5,449 ยูโร หรือราวๆ 204,000 กับอีก 400 บาท ซึ่งต้องบอกว่านี่เป็นราคาสำหรับการวางจำหน่ายในทวีปยุโรปเท่านั้นนะครับ ยังไม่รวมค่าภาษีสำหรับการนำเข้ามาวางจำหน่ายในประเทศไทย ดังนั้นหากเพื่อนๆถามว่ามันมีโอกาสจะถูกนำเข้ามาขายในไทยหรือไม่ เราบอกตรงๆครับว่าคงน้อยมากๆ เพราะถ้าเอาเข้ามาราคาของมันก็อาจจะมีเทียบเท่ากับรถมอเตอร์ไซค์คลาส sport bike 650 cc ที่ผลิตในประเทศไทยอยู่แล้วเลยก็ได้ และก่อนจากกันไปกระผมก็คงต้องขอฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel MotoRival รวมถึงกด Following แล้วก็กด See First Fanpage Facebook MotoRival ให้กับพวกเราด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลข่าวสารในครั้งต่อๆไป ส่วนในวันนี้กระผมแอดมินจอน MotoRival ก็คงต้องขอลาเพื่อนๆกันไปก่อน แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ